เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องกฎหมายในประเทศนะครับที่ดำเนินการกับประมุขรัฐของอเมริกาในเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศทีนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศบ้างอันนี้เป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศเราก็รู้กันว่ารัสเซียบุกยูเครนมาปีกว่าแล้ว วันนี้รัเสเซียก็ยังไม่แพ้โดยปกตินี่ครับสงครามมันต้องจบแล้วฝ่ายที่แพ้เนี่ยจะถูกเรียกค่าปฏิกรรมสงมครามเขาเรียก่าค่าเสียหายว่ากันเถอะแต่กรณีนี้รัเสเซียก็ยังไม่แพ้ยูเครนก็ไม่แพ้ก็ยันกันอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าโลกสมัยใหม่เนี่ยมันมีการพัฒนาการทังเรื่อง กฎหมายระหว่างประเทศเพราะมันเป็นโลกโลกาภิวัตน์ทรัพย์สินมันคลอสกันมันคล่อมคล่อมประเทศกันมันมีการลงทุนระหว่างประเทศกันนี่คือที่มาของการดําเนินการยึดทรัพย์ของรัเสเซียหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือใกล้ชิดกับปูตินหรือทําธุรกิจที่เห็นชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับสงครามดังนั้น วันนี้จะเห็นนะครับว่าความก้าวหน้าของกฎหมายหรือความก้าวหน้าของการจะดำเนินการกับคนที่กระทำการข้ามไม่เครารพกฎหมายระหว่างประเทศผมมองว่าการที่สภาสหรัฐอเมริกาลงมติให้อัยการสูงสุดมีอำนาจดำเนินการได้เนี่ย ว่ากันจริงๆแล้วมันเท่ากับเป็นการลุกทางการเมืองและชี้ให้เห็นชัดเจนว่ารัเสเซียเป็นฝ่ายผิดจริงๆรัเสเซียมันก็บอกว่าเขาก็บอกว่าเขาไม่ผิดแต่วันนี้สหารชาชาราชิเขามีมติแล้วว่าคุณลุกรลานเขาให้ถอนกําลังออกไปแต่เมื่อคุณไม่ถอนเขาก็ถือว่าผิดมาตรการทางกฎหมายก็ตามมาเลยครับการยึดทรัพย์ก็เกิดขึ้น ภาพที่ผมให้ท่านเห็นนี้ก็เป็นที่ท่านก็รู้อยู่แล้วล่ะนะครับบุคคลประจำครับถ้าพูดถึงเรื่องสงครามยูเครนก็นี่แหละสามคนนี่แหละคือปูตินเชรนสกี้ประธานาิยูเครนแล้วก็ไบเดนซึ่งหนุนหลังการต่อสู้ของออยูเครนกับรัสเซียมาดูข่าวแล้ว ผมอ่านหัวข่าวแล้วเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดให้ท่านท่านจะเห็นว่าโลกสมัยใหม่เนี่ยไม่ว่าในประเทศหรือระหว่างประเทศคนที่จะทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนทําการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนั้นดูเหมือนว่าถ้ามึงมีอำนาจอยู่ในประเทศนั้นใครทำอะไรมึงไม่ได้นั้นไอ้ประเด็จการตัวนั่นก็เลยลำพองใจไม่จริงนะครับอย่างวันนี้ ไอ้เจ้ามินอองลน์พระเดจก,การพมา่าก็ถูกความบาดทรัพย์สินของมันอยู่ในอเมริกาถูกยึดหมดมีเท่าไหร่เขาก็สื่อหาส่วนหนึ่งมันาหลบที่ประเทศไทยผมบอกท่านแล้วว่าการเปลี่ยนรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยไอ้ยุทธเนี่ยมึงไม่ได้เป็นนายกแน่แล้วไม่ว่าด้วยกรณีใดๆจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยอะไรก็ไม่มีโอกาสแล้วนะครับ มีองค์รายจะกระทบกระเทือนด้วยยิ่ง 9, ก้าวไกลเขามีนโยบายแข็งก้าวด้วยเนี่นะครับก็จะมีผลกระทบแต่ว่าก็ต้องดูการเมืองในประเทศด้วยว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะได้วิเคราะห์ต่อไปเนี่นะแต่ว่าเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าพระเด็จการในประเทศต่างๆเนี่ยวันนี้มันก็รู้แล้วว่ามีชะตากรรมที่จะถูกคว่ำบาตร แต่มันก็อาศัยรัดเลาะเพราะมันยังมีมหาอำนาจที่คอยคุ้มครองอยู่อย่างกรณีของพออามา่าเออจ้ามินองหลาแต่กรณีของรัสเซียนี่แหมเหนือฟ้ายังมีฟ้าจีนก็นยังคุ้มครองไม่ได้ดังนั้นเรามาดูข่าวแรกข่าวจากรอยเตอร์ครับรอยเตอร์ uters, นี่คือรูปที่ท่านเห็นเนี่ยนะเป็นอายการสูงสุดครับ คุณเมอริกกาเลนเป็นอายการสูงสุดอายการสูงสุดสหรัฐอนุมัติให้โอนเงินที่ยึดมาจากมหาเศรษฐีรัสเซียให้แก่ยูเครนเพื่อชดใช้ค่าเสียหายเดี๋ยวท่านจะบอกเอ็มมันยึดอะไรเดี๋ยวจะบอกให้ว่ามันมีทรัพย์สินอะไรบ้างแต่ถามว่ายึดแล้วชดใช้ค่าเสียหายได้หมดไหมไม่คุ้มหรอกครับ เพราะว่าความเสียหายที่รัเสเซียกระทํากับยูเครนนี่มันมาหาศาลบ้านเรือนเสียหายประชาชนล้มตายบาดเจ็บกันมากมายเป็นปีแล้วแต่ว่ามันเป็นจะเรียกว่าเชิงสัญลักษณ์ก็ได้คือเป็นการยืนยันว่าคนกระทําผิดนะครับแม้ว่าจะมีอํานาจยังไงวันนี้อํานาจก็คานกันอยู่อย่างนี้ก็มันก็จะเห็นผลได้ว่า โลกก็จะประนามคนที่กระทำผิดอันจาซีล่าสหรัฐอนุมัติให้โอนเงินก้อนแรกที่ยึดมาจากกองทุนของรัเสเซียให้แก่ยูเครน US News อยการสูงสุดสหรัฐเห็นชอบในการโอนเงินที่ยึดมาจากมหาเศรษฐีชาวรัเสเซียให้ยูเครนเพื่อนำไปใช้ใจ่าย ค่าเสียหายแค่นี้นะฮะนี่คือข่าวที่ U.S. n e w ลง Financial t i m e เอานี้ Financial t i m e นี่พิเศษหน่อยลงรูปมหาเศรษฐีรัเสเซียเลยไม่ใช่มีคนเดียวนะมีหลายคนแต่นี่ Financial t i m e นี่เขาลงรูปเลยครับในคนที่ชื่อน,อน,นาย Constantin Malofeev นี่ครับหน้าตาอย่างนี้นะฮะ หน้าตาอย่างนี้ไลคคอสแตนติมาลโอเซเยฟนี่จากฟนชนชัไทยบอกสหรัฐได้โอนทรัพย์สินที่ยึดจากการคว่ำบาตรมหาเศรษฐีรัสเซียให้แก่ยูเครน VOA กระทรวงยุติธรรมสหรัฐ ใช้อำนาจการอนุมัติให้โอนทรัพย์สินที่ยึดจากมหาเศรษฐีรัสเซียอาศัยอำนาจตามขั้นตอนนะสภามอบอำนาจให้กระทรวงกระทรวงกสวง็กส่งต่อให้ผู้ปฏิบัติการออคืออายการสูงสุด CBS กระทรวงยุติธรรมร้องขอต่อสภาผู้แทนสหรัฐมอบอำนาจให้อนุมัติ โอนทรัพย์สินที่ยึดจากมหาเศรษฐีรัสเซียให้แก่ยูเครน CNBC สหรัฐกำหนดการแซ็นชันการโอการทางการเงินรอบใหม่กับเครือข่ายของมหาเศรษฐีรัสเซียนายอลิเซอร์อูสมานอฟคงมีหลายคนดังนั้น การกระทําในลัทธิหนึ่งแม้ว่าจะยิ่งใหญ่ยังไงก็ตามทีถ้าเรื่อมันแดงถึงต่างประเทศการฟ้องร้องอำนาจศาลต่างประเทศมาถึงประเทศไทยก็ทำได้นี่ก็เป็นปัญหาอีกอันหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะคิดว่าเออมีคนไทยคนหนึ่งที่กระทำการกับประชาชนเขาถึงกลัวมากนะครับกลัวมากเรื่อง ศารอาญาระหว่างประเทศถ้ามีการดำเนินการเรื่องการสั่งการสั่งสังหารประชาชนที่ลาดประสงค์ตายกันไปร้อยคนบาดเจ็บสองพันกว่าเนี่ยถ้ามันมีเงื่อนแง่ทัทางกฎหมายเมื่อไหร่ก็จะถูกดำเนินการได้อย่างนี้ดังนั้นจะเห็นนะครับว่าวันนี้ความคิดของฝ่ายประชาชน พูดที่ถูกกระทาอย่างไม่เป็นธรรมเนี่ยมันมีทางออกแต่ว่ามันไม่ง่ายนะครับมันไม่ง่ายทีเดียวโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศมันต้องมีแบ็กอัพจากขายใหญ่นะครับขายใหญ่ผมจะเก็บรายละเอียดมาให้ท่านดูหน่อยนะครับจากข่าวต่างๆที่ว่ามานี้บุคคลที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่ที่อายการสูงสุดนั่นคือนายเมอริกการ์เรน เป็นอายการสูงสุดนะครับที่ได้อนุมัติการโอนเงินและทรัพย์สินครั้งแรกที่สหรัฐได้ยึดมาจากผู้มีอำนาจของรัเสเซียเพื่อช่วยเหลือยูเครนที่กำลังเผชิญหน้ากับสงครามการลุกลานตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี2565จนส่งผลเสียหายต่อชีวิต ทรัพย์สินมหาศาลของประชาชนเหตุการณ์นี้เป็นข่าวเกิดขึ้นเมื่อวันพุทธที่10พฤษภาคมอายการสูงสุดในการเล่นได้กล่าวว่าเงินที่ยึดได้จากผู้มีอำนาจของรัเสเซียอย่างในคอนสแตนตินมาโลเฟเยฟมหาเรษฐีผู้ทรงอำนาจจะถูกมอบให้แก่รัฐบาลยูเครน เป็นค่าเสียหายจากสงครามหลังจากที่รัเสเซียเข้าลุกรานเมื่อ24กุมภาพันธ์ปีที่แล้วแม้ว่าสิ่งที่จะเป็นการโอนเงินรัเสเซียนี้ที่ถูกยึดโดยสหรัฐเป็นครั้งแรกเพิ่งเริ่มต้นนะครับเพิ่งเริ่มต้นแล้วเขาจะตามยึดอีกสำหรับการสร้างยูเพื่อการสร้างยูเครนขึ้นใหม่นายกาเรนกล่าวว่ามาตรการครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ที่สหรัฐจะทำเพื่อช่วยเหลือความบอบช้ำแก่ยูเครนกระทรวงยุติธรรมสหรัฐตั้งข้อหาต่อนายคอนสแตนตินโลเฟเยฟในฐานะ,ะเขาต้องมีการตรวจว่าความผิดด้วยนะไม่ใช่อยู่ไปยึดเขานี่คือหลักกฎหมายไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องนี้ในอเมริกาเนี่ยแต่เขาทำเขาต้องมีหลักเกณฑ์นะฮะเขาบอกว่า นายคอสเตนตินคนนี้มีข้อาฐานละเมิดมาตรการคว่ำบาตรเป็นมหาเศรษฐีนี่มันมีเชื่อมโยงกันนี่มีละเมิดมาตรการคว่ำบาตรรัเสเซียโดยอายการสูงสุดสหรัฐกล่าวว่ามหาเศรษฐีรายนี้ได้จัดหาเงินทุนมีพฤติกรรมด้วยนะจัดหาาเงินทุนให้กับขบวนการในรัสเซีย เพื่อจะสนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนในใครเมียซึ่งเป็นคาบสมุทรที่รัเสเซียไปผนวกเมื่อปี2557อ่อไอ้ก็คอนสแตนตินีก็แน่นอนก็คงจะเป็นเขาเรียกว่านายทุนนายทุนคุ้นนางถ้าเปลียนเป็นประเทศไทยก็ถ้าการะทำผิดก็พวกนายทุนที่สนับสนุนการรัฐปหารนั่นแหละครับดังนั้นถ้ามีการการะทำผิดก็จะเจออย่างเงี้ยไอหมอนี่ เป็นผู้สนับสนุนขบวนการแบ่งแยกดินแดนที่ใครเมียในการเล่นได้ประกาศการยึดเงินหลายล้านเหรียญสหรัฐจากบัญชีของสถาบันการเงินในสหรัฐที่ย้อนไปถึงการละเมิดมาตรการความบากของในคอนสแตนตินคนนี้นะครับหลังจากการลุกราน ยูเครนเต็มรูปของรัเสเซียเมื่อปี2565ดูนะมันมีรายละเอียดด้วยนะครับในการเล่นได้ประกาศจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจนี่มีอย่างนี้เลยนะเขาสืบได้ขนาดนั้นจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจที่ชื่อว่าคริปโตแคปเจอร์ซึ่งมีเป้าหมายเจาะจงไปที่กลุ่มผู้มีอำนาจในรัเสเซียที่พยายามหลบเลี่ยงมาตรการคว่มบาตรของสหรัฐ ซึ่งบังคับใช้กับหน่วยงานของรัสเซียในบรรดาทรัพย์สินของมหาเศรษฐีที่ถูกยึดนี้สหรัฐที่ถูกยึดในสหรัฐนี้อาทิเช่นมีกองเรือกองเรือยอดครับโอ้มันคงมีเรือยอดหลายครับหลายลำมาอยู่ในอเมริกาถอนกลับไม่ทันมั้ง กองเรือซูเปอร์ยอดซึ่งรวมถึงเรือที่ยาวเรือยอดยาวขนาดร0 6ยหเมตรของนายสุไลมานเคลริมอฟที่มีมูลค่ากว่า300ล้านเหรียญสหรัฐโอ้โเหเรือยอดกลําเดียวเนี่ยสามล้านเหรียญประมาณหมื่นล้านบาทซึ่งจอดเทียบท่าอยู่ที่ประเทศฟิจิครับไอพวกนี้ก็คงอย่างว่าเป็นเศรษฐีนี่ ก็อยู่หลายที่นี่นะในขณะเดียวกันโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐได้เรียกร้องให้รัฐสภาสหรัฐปรปับปรุงการโอนทรัพย์สินของมหาเศรษฐีผู้มีอำนาจในรัสเซียที่ถูกยึดนี้ไปยังยูเครนเมื่อปีที่แล้วก่อนในเดือนธันวาคมรัฐรรสภาสหรัฐได้ผ่านกฎหมายที่อนุญาต ให้ทรัพย์สินบางอย่างที่ถูกยึดโดยกระทรวงยุติธรรมส่งไปยังยูเครนผ่านกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้ได้รับอนุมัติทั้งจากสภาทั้งจากประธานาธิบดีจริงๆแล้วอย่างที่ผมเรียนท่านนะครับว่าจำนวนมันยังไม่พอแต่นี่คือมาตรการที่เล่นงานกลุ่มในทุนถ้าจะเรียกให้เป็นภาษาไทยง่ายๆพวกเจ้าสัว เจ้าสัวที่สนับสนุนอายุรัฐประหารแหมพอพูดถึงตรงนี้มันก็ไม่ง่ายนะครับที่ก้าวไกลบอกจะมีการลื้อฟื้นคดีพวกคณะรัฐปรหารนี่ผมก็ชอบแต่ว่าในทางปฏิบัติคงยากแต่ว่าการได้เสียงจำนวนมากของก้าวไกลั้งนี้ก็ทำให้เจ้าสัวหนาว,นาวร้อนเๆมือนกันถ้าเกิด จะมีการเลื้อกฟื้นคดีขึ้นจริงก็เจ้าสัวที่สลับสูนย์การรัฐประหารก็จะเป็นมีความผิดด้วยแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ